สวัสดีค่ะ ฟิล์ม รชานันท์นะคะ ดีใจแล้วก็รู้สึก อิ่มเอม มันเป็นมวลความสุขเขาเรียกว่าอะไรที่บรรยายไม่ถูก มี ความคิดถึงเราในวัยเด็กอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวน้องฟิล์มเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้ว แล้วก็ คิดว่า ที่นี่น่าจะตอบโจทย์เรื่องเด็กอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องมีความน่ารักแล้วก็สดใส มากๆ มันทำให้เพิ่มกำลังใจของฟิล์มในการทำงานในการใช้ชีวิตได้แบบเห็นได้ชัดเลยพอเราเห็นแค่ น้องๆยิ้มหรือแค่น้องๆร้องเพลงให้เราน้องๆตั้งใจทำแบบ ในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารกับเราอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเราได้รับพลังงานบวกมากๆ ต้องลองสักครั้งเราจะรู้ว่ามันดีมากๆ